ผู้ชมมาอยู่กับผมลาวิทเองนะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวทุกอย่างที่เป็นโค้กก็มีแบบ <laughs> ปากคอนด้วย ถ้าลองมาเอาผสมกันมันจะเป็นไงผสมผสาน ก็ไปเป็นตัว ใส่ไปเยอะๆครับจะไป ตรงนี้ ก็ตรงนี้ด้วย เพิ่มตรงนี้อีกนิด มันจะเป็นประมาณนี้ คลิปนี้ ผมขอลาไปก่อนนะคะไม่เจออ้าวเหรอ ยังไม่หมดอีก มา กินทีหลัง เดี๋ยวไปกินอีก คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับแมวของผมด้วยนะ